เปิดแล้วนะครับสำหรับร้านค้าครบรอบ สี่ ปีมีอะไรน่าสนใจยังไงกันบ้าง เดี๋ยวพาไปดูกันครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer นะครับวันนี้เราก็อยู่กับสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนกับ ฐานะของกิจกรรมร้านค้าครบรอบนะครับอันนี้ก็เป็นร้านค้าที่จะเปิด เปิดนานมากนะครับเนื่องจากการเปิดเนี่ยคือวันที่สองถึงวันที่สิบสามนั่นแปลว่าเปิดถึงสิบสองวันเลยเปิดนานสุดจริงๆนะครับก็จะมี step การซื้อเนี่ยเหมือนเดิมร้อยเหรียญนะครับ สองพัน เหรียญร้อยเหรียญแรกเนี่ยราคาหนึ่งเพชรนะครับแต่จำได้ว่าครั้งที่แล้วเหมือนจะได้ห้าร้อยเหรียญหรือสามร้อยเลยนะครั้งนี้ได้ร้อยเดียวนะครับเพราะว่ามันจะมีได้รับจากอันนี้ด้วยถ้าใครเติมพวกเนี้ยมันก็จะมีรางวัลได้เพิ่มเติมนะครับสายฟรีได้แปดร้อยนะครับสายเติมเงินก็ได้เพิ่มเติมขึ้นมานะสำหรับร้านค้านี้นะครับ อันนี้เนี่ยจะมีของด้วยกันอยู่หลากหลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็น artifact ทางหน้าของดาบ ตัวซิลหลัวเนี่ย rerun นะครับมีเศษทองนะครับได้สิบเศษแล้วก็จะมีที่เป็นรางวัลใหญ่เป็นกล่องส้มกล่องแดงแล้วก็เป็นกล่องรุ้งนะครับมีทางหน้าของอุปกรณ์วิญญาณที่เป็นหอคอยศักดิ์สิทธิ์นะครับหอคอยเก้าสี่สิบทมินเนี่ยอันนี้ก็ของเก่าเหมือนกัน นอกนั้นเนี่ยมันเป็นของรางวัลจิปาถะเรื่อยเปื่อยแต่ว่าจะมีที่ เรานะครับใช้งานนะครับเท่าไหร่มันจะได้ตัวของอันนี้มาด้วยสำหรับคนอยากทำแหวนล้านปีอันนี้ก็จะมีทั้งแมงป่องนะครับแล้วก็มีทั้งมดด้วยนะมีให้กับเรานะครับแล้วมีปลดจิตอันกลางของ artifact ซึ่งอันนี้จะเป็นจิตของตัวซิรูอันตรงกลางจากที่เราปลดไปแล้วนะครับมันจะมีปลดเพิ่มเติมราคา สามพันสองร้อย เหรียญแต่ต้องใช้ก่อน สี่พันแปดร้อย นี่แหละประเด็นเลยนะครับ แล้วก็จะมีของอื่นๆจิปาถะทั่วไปนะมีตัว ลูกบาศก์กลางนะครับมีของทุกสายให้เราเลือกเลยแต่เราต้องใช้เงื่อนไขให้ตรงกับจำนวนที่เขาต้องการก่อนนั่นเอง โดยหน้าของรางวัลเราจะเริ่มจากกล่องส้มก่อนนะครับมีทั้งหมดหกร้อยสิบกล่องนะ กล่องนี้นะครับจะเป็นทางหน้าของตัวกระดูกนะครับทางหน้าของตัวน้องเต่านะน้องเต่าทางหน้าของอีซันซื่อนะแล้วก็จะมีหัวของตัวเจียงหนานมาเป็นกระดูกคู่รักที่จริงๆอ่ะต้องเอาไว้เล่นคู่กันนะครับคู่กันมันกว่านั่นแหละอาจารย์เคยแปลไปแล้วมันก็จะเป็นกระดูกที่เอาไว้ support การเล่นกันได้นะแต่ว่าเจียงหนานเนี่ยคงไม่มีใครน่าจะเลือกหรอกเนื่องจากต่อให้เป็นกระดูกคู่รักก็จริงแต่มันไม่ได้ค่อยเล่นใน meta นะครับถ้าอย่างตัวอีซันซื่อเนี่ยเรายังลงเล่นในทีมในตัว mechanic meta อยู่ในปัจจุบันนี้นะ กระดูกอกนี้นะครับเขาบอกว่า ในการเลือกผู้เล่นชุดเริ่มต้นจะได้รับกระดูกวิญญาณนะครับ เมื่อติด เรียกว่าแผนที่สมดาวเท่ากัน และกระดูกจะไม่ปรากฏในขั้นตอนการเลือกนะครับ โดยไอเทมนี้เนี่ย skill เริ่มต้นสำเร็จในการเลือกผู้เล่นจะได้รับทางด้านของ buff เริ่มต้นนะครับ ถ้าหากว่าเราได้รับการ์ดเจงนานๆอ๋ออันนี้เหมือนจะเอาไว้ สำหรับเล่นในสังเวียนกระทะเลยนะ การเลือกการ์ดอะเหมือนเลือกตัวนี้แล้ว เราจะได้มีโอกาสเลือกเจนนานๆด้วยนะครับ แล้วก็ในโหมด พี วี พี นะครับสี่ดาวเนี่ยในการต่อสู้ทางด้านของอีซันซื่อจะทำให้พลังชีวิตของศัตรูที่มีอ๋อ ศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงสุดเนี่ยโดน buff ของตัว อีซันซื่อนะครับหกดาวในโหมด พี วี พี หากพลังชีวิตและค่าพลังปัจจุบันของตัวเองเนี่ยน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เจียงนานจะเปิดใช้งาน buff ทันทีนะครับโดยที่ไม่มีข้อจำกัดในการเปิดใช้งาน มันคือต้องเล่นกับเจียงหนานอะมีชิ้นเดียวนี่แทบจะไม่มีประโยชน์เลยอะคือมันต่างคนต่างต้องมีของตัวเองอะ มันเป็นกระดูกที่เหมือนเอาไว้เล่นในสังเวียนกระทะเลยอะมันโหมด พี วี พี อะครับ แต่ในสังเวียนกระทะนี่น่าจะเป็นอะไรที่ดีมากๆ แล้วก็อันที่สามนี่จะเป็นกระดูกธรรมดานะครับ อันนี้น่าเลือกกว่า ถ้าใครมีกระดูกไม่ครบนะ ดูน่าเลือกกว่ามีจิตนะครับ แล้วก็มีหิน อันนี้เนี่ยสามารถ เลือกเลือกได้นะครับ ก็จะเป็นกล่องเนี่ยกระดูกการันตีสามร้อยนะครับ ตัวอันนี้การันตีสองร้อยห้าสิบนะที่เป็นฟิวชั่นนะครับ อันนี้น่าสนใจอาจารย์เคยแปลไปละ หลักๆมันเอาไว้ buff mechanic ในการเล่นปัจจุบันนะ ดังนั้นอันนี้เอาไปอัพสายอะไรก็ได้ เหมาะสมมากนะครับ ก็ถ้าจะให้แบบ คร่าวๆกันอีกทีนะ เพราะว่าอาจารย์เคยแปลเอาไว้แล้วก็จะเป็นเพิ่มความเสียหายสุดท้ายจากเพื่อนร่วมทีมจากการทักษะเรียนที่แปดอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผู้ที่ถือเกราะเตาดำเนี่ยรับความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สาม ชั้นต่อรอบเลย โห ตีโคตรแรงอะ่ะ debuff เพิ่มขึ้นเกิน อ่าเขาเรียกว่า โอนถ่ายคืนสำหรับ buff ด้วยนะ อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ แล้วก็ส่วนหัวนะครับ มันก็ น่าจะเน้น พี พี นิดๆนะ แต่ว่าตีกระดูกน่าจะเก่งเหมือนกัน เกราะดาวดำเนี่ยถึง สิบ ชั้นความเสียหายที่เกิดจากตัวละครที่ถือเกราะดาวดำเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในบท พี พี จะเป็นเรื่องของการเลือดโดยที่ไม่ติดสถานะ จะได้รับงาน fury หรือว่า ความโกรธเนี่ยเพิ่มขึ้นนะ ซึ่งคงอยู่สิ้นสุดในแต่ละตัวที่ถูกกระตุ้นของศัตรูเลย อันนี้จะเน้น พี วี พี นิดนึง แต่ว่าในเรื่องของ mechanic การเล่นก็ ดูกันอีกทีหนึ่งในตอนที่มันมาของตัวเซิร์ฟไทยก็แล้วกันนะครับ กว่าจะครบตอนนั้น อืม แล้วก็กระดูกธรรมดามีในนี้นะครับ การันตีอยู่ที่ สองร้อย แล้วก็จิตการันตี สามสิบ นะครับ อย่างเช่นเราจะเอากระดูกฟิวชั่นการันตี สามร้อย เนี่ย สามร้อย นะครับ ก็ใช้ แปด สาม ยี่สิบสี่ สองพันสี่ร้อย เหรียญนะครับ สองพันสี่ร้อย เหรียญ ถ้าสมมติว่านับว่าเป็นสายฟรีแล้วกันนะ สายฟรีได้ แปดร้อย นะครับ เราจะขาดอีก สองพันหกร้อย เอ้ย สองพันสี่ร้อย นะครับ เราใช้ สองพันสี่ร้อย แปดร้อย ขาดอีกแค่ หนึ่งพันห พันสี่ พันแปด พัน พันหก เออ เราขาดอีกแค่พันหกครับ อันนี้หนึ่งร้อย อันนี้อีก พันห้านะครับ สามพันกว่าเพชรเอง ได้กระดูกฟิวชั่นละ อืม สามพันกว่าเพชรเองนะครับ เพราะว่าเราได้เหรียญฟรีด้วย แล้วก็เป็นกล่องแดงครับ เป็น artifact อันนี้คงไม่ต้องแปล เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยเพิ่งผ่านมานะครับ จะเป็นอุปกรณ์ artifact rerun ครบสูตรสำหรับชิ้นของตัวถังซาน เอ้ย ถังซานเซียวหลัวนะ อืม ไม่รู้เหมือนกันว่าทำเพื่อ การันตีหกร้อยเยอะโคตรๆนะครับ การันตีหกร้อยได้ได้อย่างละชิ้นนะ แล้วแบบหมายถึงว่าได้ได้ชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งอ่ะ น่าจะได้แค่ชิ้นเดียวมั้งเนี่ย แต่เขาเขาเขียนว่าเหมือนว่าจะได้รับไอเทมนี้ก็คือเหมือนน่าจะได้ครบทั้งสองอันเลยมั้งเนี่ย อ๋อ ได้รับทั้งสองอันเลยครับ การันตีหกร้อยนะครับ แล้วก็เป็นส่วนอุปกรณ์ artifact การันตีหกร้อย หกเก้าห้าสิบสี่ ห้าพันสี่ร้อยเหรียญครับ ตัดออกไปแปดร้อยนะครับ ก็เหลือประมาณ สี่พันแปดร้อยเหรียญ อืม สี่พันหกร้อยเหรียญ สี่พันแปดร้อยเหรียญโดยประมาณ สี่พันแปดร้อย ก็คงต้องเอาอันนี้เกือบหมดนะครับ ก็ตกประมาณ โห แพงมากเลยเนี่ย ถ้าดูแบบอันเนี้ย อันนี้ สี่พัน นี่หว่าอาจารย์คิดเมื่อกี้ผิดเหมือนกันนะ มันอันละสอง อืม โห ไกลครับ อันนี้ไกลเลย แล้วก็ไม่น่าจำเป็นที่ต้องหาแล้วมั้ง คิดว่านะครับ คิดว่านะ ไม่น่าจำเป็นที่ต้องมา มาหาแล้วสำหรับตัวอันเนี้ย ส่วนกล่องสีรุ้งครับ จะเป็นทางด้านของตัวที่เอาไว้ทำแหวนหนึ่งล้านปีนะครับ เนี่ย ผสมกันจะมีมดผสมผีเสื้อนะครับ แล้วก็จะเป็นผีเสื้อผสมมดแตกต่างกันนะครับ ใครเป็นตัวตั้งต้นแตกต่างกันนะ มันมีทั้งมดผสมผีเสื้อแล้วก็ผีเสื้อผสมมด แต่ละอันจะได้ buff ที่ไม่เหมือนกันนะครับ โดยการไปคร่าวๆที่เป็นตัว buff ติดตัวของตัวแหวนไว้แล้วกันนะ สำหรับใครที่จะทำทางด้านของมดผสมผีเสื้อนะครับ เราจะได้รับทางด้านของผีเสื้อระบำเนี่ยในช่วงต้นการต่อสู้ความเสียหายสุดท้ายเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่เราใช้ combo นะครับ เอฟเฟกต์จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ละชั้นนะ จะเพิ่มความเสียหายของตัว buff ระบำแห่งผีเสื้ออีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ในกรณีที่ใครอยากจะเอาผีเสื้อผสมมดนะ เห็นไหมรูป แค่ดูรูปมันก็แตกต่างกันแล้วครับ แล้วก็ combo ที่ได้ก็แตกต่างกันเช่นเดียวกัน เขาบอกว่าก่อนสิ้นสุดรอบแรกนะครับ หลังจากการปล่อยทักษะวิญญาณที่สี่ คุณจะได้รับทางด้านของตัวความเกรี้ยวโกรธนะครับ ซึ่งจะเพิ่มความเสียหายสุดท้าย สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และจะปลดล็อก skill ทันทีที่กระตุ้นนะครับ โดยเราจะไม่สูญเสียความเกรี้ยวโกรธไป และสามารถได้รับเพิ่มเติมได้สูงสุด หนึ่งชั้นในทุกรอบ โดยแต่ละชั้นที่เอฟเฟกต์แยกจะเพิ่มความเสียหายของตัว buff เพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ มันก็ไปใช้ใน mechanic ที่แตกต่างกันอะ อาจารย์มองว่าถ้าเล่น combo ยังไงเอาผีเสื้อผสม เอ้ย เอามดเอาไว้ต้นดีกว่าครับ มดเอาไว้ต้นตีกระดูก ผีเสื้อเอาไว้ต้นสำหรับการเอาไว้ พี วี พี ก็ใครที่มีแหวนล้านปีทั้งคู่ก็เอามาผสมกันได้ การันตีของตัวแก่นอันนี้นะครับอยู่ที่สามร้อยนะได้รับสูงสุดสองครั้งนะครับอุ้ยจริงๆจริงๆไม่แพงนะแล้วก็ได้อันนี้อีกสองอันนะครับการันตีสามสิบหกสูงสุดสิบหกครั้งได้ครั้งละสองวง นะครับเท่ากับว่าได้ทั้งหมดสามสิบสองวงนั่นเอง จริงๆน่าสนใจนะการันตีสามร้อยดูดูไม่ไม่ไม่แพงจนน่าเกลียดสามร้อยเท่ากับว่า ใช้ครั้งละสิบต่ออันนะครับ สามพัน เหรียญ สามพัน เหรียญเท่านั้นครับก็ตัดแปดร้อยตรงได้ของฟรีออกนะครับก็เหลือ สองพันสองร้อย เหรียญ สองพันสองร้อย เหรียญนะครับก็ต้องใช้อันนี้ สองพัน เต็มคือ สี่พัน กว่าๆนะครับไม่ถึง ห้าพัน เพชรได้แล้วอ่ะ ดีมากเลยนะแต่ว่าจริงๆจารย์คิดว่าในกิจสี่ปีเขาจะมีของที่หายากอย่างที่ช่องใส่แหวนลุงให้แต่ช่องใส่แหวนลุงเขาไม่ยอมให้เราซื้อจริงๆอ่ะนี่กิจสี่ปีนะ ช่องใส่แหวนลุงไม่มีเลยครับ เสียดายมากเหมือนกันนะก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนไอ้พวกนี้ก็ซื้อแยกได้นะสำหรับคนที่ใช้เหรียญถึง สี่พันแปดร้อย แล้วก็ใช้อีก สามพันสองร้อย จริงๆเหรียญมันก็ราคา น่าจะมีเพิ่มขึ้นอีกถ้าซื้อซื้อ step ร้อยไปแล้วใช่ไหมก็น่าจะมี step ต่อไปเพิ่มขึ้นหรือไม่ก็รีรายวันปะเนี่ย ถ้ารีรายวันมันเพราะมันเปิดสิบกว่าวันเลยอะ จำกัดการซื้อต่อวันอ๋อร้อยเหรียญนี่ซื้อได้ทุกวันครับ กิจกรรมมีสิบสองวันได้ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญแล้วถ้าใครไม่รีบประหยัดด้วยนะครับครั้งละร้อยเหรียญเอง ครั้งเหรียญละหนึ่งเพชรเท่านั้นนะครับส่วนอันนี้เป็นกิจกรรมนะซื้อไปแล้วน่าจะมี step ต่อไปเพิ่มเป็นสี่เพชรต่ออันคิดว่านะน่าจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยไม่ก็ห้าเลยเป็นรางวัล step ของเขานี่คือกิจกรรมฉลองครบรอบสิบปีในเฟสสุดท้ายเฟสมอลร้านค้าครับ เป็นไงบ้างครับมีอะไรที่น่าสนใจเตะตาเตะใจของใครหลายๆคนหรือเปล่าสำหรับทางด้านของกิจกรรมจุดพลุนี้นะจริงๆก็ดูน่าสนใจมากๆเลยนะครับกิจกรรมจุดพลุ แล้วยังจะได้มีร้านค้ามอลนะครับได้เก็บเพชรจากตัวเนี้ยจริงๆอันเนี้ยมันยัง มันหมดได้ก่อนนะเพราะว่าอันนี้หมดวันที่หกแต่ว่าร้านค้าอยู่ถึงเราจะใช้เพชรจากอันเนี้ยครับเพื่อทำการ ต่อยอดนะครับต่อยอดมาได้ในการซื้อร้านค้ามอลร้านค้ามอลปกติเซิร์ฟจริงกับเซิร์ฟสวรรค์เนี่ยหรือว่ากิจกรรมต่างๆเนี่ยเปิดมันสาม สองสามวันเองอันนี้เปิดให้สิบสองวันให้นานมากเลยนะสงสัยกลัวซื้อไม่ทันมั้ง ก็สำหรับคลิปนี้จารย์เองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็รักแค่แฟนขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถึงเติมไว้เติมดีไม่มี refund เติมแรกอย่าลืมกรอกโค้ด ดับเบิลยู เค สองสอง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็บุยบุยครับสนใจอะไรก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้บุย